สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยของฤดูหนาวนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ครูเล็กจะสอนเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามมาเลย เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือผลไม้ฤดูหนาวค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าผลไม้ที่ชอบออกในฤดูหนาวนั้นมีอะไร และก็เด็กๆเคยทานชนิดไหนบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้ตามมาเลย ผลไม้ชนิดแรกคืออะไรคะ ใช่แล้ว สตรอเบอรี่นั่นเอง เด็กๆเคยทานกันไหม รสชาติสตรอเบอรี่ก็จะหวานๆอมเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ สตรอเบอรี่เขาชอบอากาศเย็นๆนะคะ สตรอเบอรี่นะคะมีแคลเซียมสูง วิตามิน เอ และ ซี สูง ช่วยลดความดันโลหิตด้วยนะคะ ถัดจากสตรอเบอรี่นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลย องุ่นนั่นเอง องุ่นนะคะมีทั้งแบบที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีม่วงเนาะ องุ่นอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและไบโอฟลาโวนอยด์ช่วยป้องกันมะเร็งและก็โรคหัวใจได้ด้วยนะ ถัดจากองุ่นต่อไปคืออะไรคะ ตอบได้ไหม เก่งมากๆเลย นั่นก็คือแอปเปิลนั่นเอง เคยทานกันไหม แอปเปิลก็มีทั้งสีเขียวและก็สีแดงนะคะ แอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยย่อยอาหาร มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสด้วยนะจ๊ะ ถัดจากแอปเปิลนั่นก็คือลูกพลับค่ะเด็กๆ เคยเห็นไหม เคยทานหรือเปล่า ลูกพลับนะคะ มีเบต้าแคโรทีน วิตามินซี และก็โพแทสเซียมที่เพียงพอต่อร่างกายค่ะ ถัดจากลูกพลับนั่นก็คือ เก่งมากๆ นั่นก็คือแตงโมนั่นเองค่ะ แตงโม เนื้อฉ่ำน้ำ แก้ร้อนใน ช่วยขับปัสสาวะได้ดีเลยนะคะ ทานแล้วก็เย็นชื่นใจ ผลไม้ชนิดสุดท้ายที่ครูเล็กนำมาวันนี้นั่นก็คือ เก่งมากๆค่ะ นั่นก็คือส้มนั่นเอง ส้มกินทุกวันป้องกันหวัด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ดีด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลไม้ที่ครูเล็กนำมาฝาก เด็กๆเคยทานชนิดไหนบ้าง โอ้ เคยทานหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แต่ก็ผลไม้มีหลากหลายชนิดเนาะ เด็กๆก็ทานให้ครบด้วยนะ ลองทานดูนะคะว่าจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ต่อไปเป็นการบ้านของวันนี้ค่ะเด็กๆ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพผลไม้ในฤดูหนาวที่เด็กๆชอบทานนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้ผู้ปกครองถ่ายภาพผลงานส่งมายังไลน์กลุ่มห้องของเรานะจ๊ะ ครูเล็กรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ครูเล็กก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย